สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยให้รู้นะครับ วันนี้เป็นรายการพิเศษจริงๆนะครับ มาจัดกันในช่วงเช้า แปดนาฬิกาครึ่งนะฮะ วันนี้ผมอยู่กับ เอ่อ รองเลขาธิการก.ล.ต.นะครับ คุณจอมขวัญคงสกุล สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีดรบิ๊กสวัสดีท่านผู้ชมด้วยค่ะ
สวัสดีครับ ก็ต้องบอกท่านผู้ชมทุกๆท่านก่อนนะฮะ ว่าวันนี้เนี่ย เอ่อ ที่มาของรายการวันนี้เนี่ยก็คือผมเนี่ยได้มีโอกาสได้ไปฟังเรื่องของนโยบายนะ สาม ปีของก.ล.ต.นะ แถลงการในช่วงก่อนหน้านี้เนาะ แล้วก็มีการพูดคุยกันว่า เออ มันน่าจะดีนะ ถ้า เอ่อ เพื่อนๆนักลงทุนได้ฟังจากปากก.ล.ต.เองนะ ว่าทิศทางเนี่ยว่า เอ่อ การพัฒนา Digital Asset โดยเฉพาะยิ่งเพื่อนๆในนี้นะฮะ ทำ Digital Asset ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็มีลงทุนในจุดนี้เยอะมากเลยก็คงจะดีถ้าเกิด เอ่อ มีก.ล.ต.มาพูดให้ทุกท่านฟังนะฮะ ว่าแนวทางทุกๆอย่างเป็นยังไง มอง เอ่อ investment token อย่างไร ภาษีวันนี้เราจะคุยกันแน่นอนนะ ภาษีมองยังไงนะ พบคนถามกันมาเยอะเหลือเกินนะฮะ เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตเป็นตัวแทนทุกคนถามแล้วกันนะ ว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะ แล้วนักลงทุนควรจะต้องปรับตัวอย่างไรในนโยบายแบบนี้นะฮะ อ่ะ ใครชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ก่อนเลยแล้วกันนะครับ อ่ะ ขอเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเริ่มต้นเลยแล้วกันนะครับ อยากทราบ เอ่อ นโยบายทางก.ล.ต.ครับ เอ่อ คุณจอมขวัญว่า ช่วงนี้นะฮะ หลังจาก สาม ปีที่จะ ที่จะผ่านไปเนี่ยนะฮะ ก.ล.ต.มองยังไงฮะ การพัฒนา Digital Asset ของประเทศไทย
ต้องเรียนอย่างนี้ค่ะ Digital Asset นี่มันก็ประกอบไปด้วยคริปโตเนาะแล้วก็
อืม
ตัวโทเค็นใช่ไหมคะตัวคริปโตแล้วก็รู้แล้วมันมีความเสี่ยงอะไรยังไงอันนี้สำนักงานก็เน้น empower ผู้ลงทุนไปแล้วก็เน้นให้ผู้ประกอบการเนี่ยเรียกว่าให้บริการอย่างมีความรับผิดชอบนะคะส่วนในตัวโทเค็นเนี่ยเรามองว่าสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่สามารถช่วยพัฒนาเรื่องของเศรษฐกิจดิจิทัลได้นะคะอันนี้กำลังพูดถึงตัว
อืม
investment token เพราะต้องถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นทางเลือกในการระดมทุนให้กับผู้ประกอบธุรกิจนะคะไม่ว่าจะเป็นบริษัทใหญ่หรือบริษัทขนาดเล็กอย่าง เอส เอ็ม อี Startup เนี่ยก็สามารถใช้ช่องทางทางนี้ในการระดมทุนได้นะคะเรียกว่าตัว investment token ซึ่งมีทางเลือกหลายแบบเลยให้ออกนะคะก็ก.ล.ต. ก็มีเกณฑ์มารองรับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ real world asset back นะคะอย่างดร.บี้อาจจะเห็นพวก
อืม
real estate back ทั้งหลายนะคะอันนี้ก็มีหลายโครงการที่สำเร็จไปแล้วนะคะก็คือเหมือนระดมทุนไปซื้อตึกมาซื้อตึกปล่อยเช่าได้กระแสรายได้ก็มาจ่ายแบ่งผลตอบแทนให้กับผู้ลงทุนนี้เป็นต้นนะคะ
อืม
หรือว่าจะเป็นพวก project base ก็คือเป็นลักษณะของเป็นโครงการนะคะถ้าโครงการได้กำไรก็ เอามาจ่ายคืนผู้ลงทุนคือจะมีความ เรียกว่าไม่เหมือนกับการระดมทุนของหุ้นหรือหุ้นกู้อันนั้นเงินเข้าบริษัทเนาะแล้วเขาอาจจะมีหลากหลายวัตถุประสงค์ในการที่เขาจะไปทำธุรกิจของเขานะคะเพราะฉะนั้นผลประกอบการบริษัทคือสิ่งที่เราโฟกัสแต่อันนี้ไม่ใช่เพราะว่าอันนี้เป็นตัวโครงการคือเราดูแค่เฉพาะตัวโครงการนั้นถ้าโครงการสำเร็จเราก็ได้ผลตอบแทนนะคะก็
อืม อืม
ไม่ต้องไปสนใจกับผลประกอบการบริษัทสนใจแค่โครงการที่ เขา ระดมทุนก็พอนะคะแล้วรูปแบบการจ่ายผลตอบแทนก็หลากหลายนะคะอาจจะเป็นส่วนแบ่งกำไรเป็นลักษณะคล้ายๆจ่ายคล้ายๆดอกเบี้ยเหมือนเป็น
อืม
debt like อย่างเงี้ยค่ะจ่ายเป็นผลตอบแทนรายครึ่งปีรายปีอย่างนี้ก็ได้นะคะแล้วก็ลักษณะของโทเค็นเนี่ยอาจจะเป็นพวก Green Token อย่างนี้ก็คือพวก
อือ ๆ
โทเค็นที่ระดมทุนสมมติไปปลูกป่าได้คาร์บอนเครดิตเอาคาร์บอนเครดิตไปขายได้กำไรหรือว่าเอ่อเป็นลักษณะของเอาไป redeem ก็ได้ถ้าเป็นบริษัทที่ต้องใช้คาร์บอนเครดิตนะคะ
อืม
แล้วก็อีกอันนึงก็คือตัวเอ่อ Soft Power เนาะอันนี้น่าสนใจมากเพราะว่าสำหรับท่านผู้ชมนะคะเราอาจจะชื่นชอบดารานักแสดงหรืออะไรก็ตามเนี่ยก็จะมีตัว
โอ้
Soft Token เอ่อ Soft Power Token เนี่ยให้เป็นลักษณะของการระดมทุนเพื่อไปสร้างหนังสร้างละครหรือว่าผลิตเพลงผลงานต่างๆซึ่งถ้าเกิดว่าหนังละครหรือเพลงสมมติว่าไปไปอยู่ใน Spotify ไปอยู่ใน JOOX แล้วมีรายได้อะไรเงี้ยก็จ่ายคืนเรานะซึ่งตรงนี้ beauty ของมันก็คือว่าผู้ลงทุนเนี่ยแหละคือพวกเรานี่แหละจะ เอ่อมองเห็นภาพ ได้ลึกซึ้งมาก เพราะเรารู้จักตัวศิลปิน เรารู้จักหนัง เรารู้จักเพลง เราก็จะรู้แล้วว่าโอกาสดังมีมากน้อยแค่ไหน โอกาสทำกำไรมากน้อยแค่ไหน อันนี้ก็จะเป็นตัว Soft Power ที่สำนักงานก็จะมีเกณฑ์ออกมารองรับ แล้วก็ทำให้การออกเนี่ยมันสะดวก แล้วก็ง่ายขึ้นค่ะ
อืม อา ผมเข้าใจไหม ผมเข้าใจถูกไหมครับว่า ก.ล.ต. เนี่ยพยายามมองเรื่องของการใช้ Innovation ไอ้คำว่าดิจิทัลเนี่ยคือ Innovation การระดมทุนแบบใหม่ๆ ใช่ไหม ที่บางทีตลาดหุ้นอาจจะให้ไม่ได้ ที่บอกไปซื้อหุ้นกู้ แต่ว่าจุดประสงค์ของหุ้นกู้เนี่ย บางที project มันก็อาจจะไปลงใน project แหละ แต่พอเขาได้กำไรเขาไม่จำเป็นต้องเอามาคืนตรงหุ้นกู้นี้ อาจจะต้องไปทำอย่างอื่นก็ได้นะ เพราะวัตถุประสงค์มันก็ค่อนข้างที่จะครอบกว้างๆ ใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเป็นคล้ายๆ investment token เนี่ยมันจะเป็น project base ถ้า project เขาประสบความสำเร็จก็เอามาแบ่งคืน
ค่ะ
เอ่อ ผู้ลงทุนอะไรแบบนี้เป็นต้น
ใช่ ค่ะ ใช่เลยค่ะพรอเจกต์หรืออาจจะเป็น
ให้มีการระดม
Real Real Asset Back อย่างพวก Real Estate Back ก็ได้ อย่างเงี้ยค่ะ
อืม ปัจจุบันนี้มีกี่โครงการแล้วครับ สำหรับ
ตอนนี้มีที่ ก.ล.ต. อนุมัติไปมี สี่ โครงการนะคะ ขายไปแล้ว สาม โครงการ มูลค่ารวมประมาณ ห้าพัน ล้านนะคะ แล้วก็ยังอยู่ใน
อืม
pipeline ที่อยู่ระหว่างพิจารณาอยู่อีก ห้า โครงการค่ะ
อืม โอเคนะครับ แล้วก็ผมได้ยินมาว่ามัน <tsk> มันยังน้อยไปหน่อยครับ <chuckles> ช่วงนี้โครงการ เลยจะถามว่ามันไม่รู้มันมีความผิดพลาดตรงไหนเรื่องของ เอ่อ กฎเกณฑ์ต่างๆ มันเข้าถึงยากไหม ทำไมมันถึงได้เกิดโครงการแบบเนี้ยมันยังไม่ค่อยเยอะสักเท่าไร ตอนนี้ ก.ล.ต. มีวิธีแก้ไขยังไงไหมครับ
ต้องเรียนอย่างนี้ค่ะ
อืม
เรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหม่เนาะ ใหม่สำหรับผู้ลงทุนด้วย
อืม
แล้วก็ใหม่สำหรับ อ่า Issuer หรือคนออกด้วยนะคะว่า เอ๊ะ เขาเคยคุ้นเคยกับการออกหุ้นกู้ เขารู้จักวิธีการอย่างดีเลยค่ะ พอมาเป็นวิธีการใหม่ๆ ก็อาจจะเป็นไปได้ประการแรกเลยก็อาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ มันเป็นอะไรที่มันไม่คุ้นเคยนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะชี้เห็นว่าประโยชน์มันเยอะเนาะ
อืม อืม
อ่า มันไม่ มันเป็นหนึ่ง มันคือไม่คุ้นเคย ผู้ลงทุนก็อาจจะไม่คุ้นเคย คนที่เคยลงในหุ้นกู้อะไรเงี้ย จะให้เขามารู้จักฟากนี้ก็อาจจะยากนะคะ
อืม ๆ
อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
อืม
แต่จริงๆแล้ววิธีการเนี่ยมันไม่ได้ต่างอะไรจากที่เราแบบ เอ่อ ไประดมทุนด้วยการออกหุ้นกู้หรือว่าหุ้น แต่อาจจะเป็นอะไรที่อาจจะสะดวกรวดเร็วกว่าด้วยซ้ำนะคะ เพราะว่าเป็นลักษณะของอย่างที่เรียนมันเป็นตัวโครงการ เราไม่จำเป็นต้องไปพิจารณางบดุลของบริษัทหรืออะไรขนาดนั้นถูกไหมคะ
อ๋อ
เพราะว่าเราดูแค่โปรเจกต์นั้นโปรเจกต์เดียวอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
หรือว่าตัวตึกนั้นตึกเดียว โอกาสทำกำไรอะไรเป็นยังไง เปิดเผยข้อมูลเป็นยังไง แล้วทางสำนักงานก.ล.ต.ก็พิจารณาแล้วก็อนุมัติเพื่อให้ออกเสนอขายได้นะคะ
อืม
ก็ต้องเรียนว่าณตอนนี้เนี่ย อ่า อาจจะอีกอันนึงที่เป็นประเด็นก็คือว่ามันเหมือนหุ้นคือเรามีตัว เอฟ เอ ใช่ไหมคะ ที่เขาทำหน้าที่เหมือนกลั่นกรอง ถ้า เอฟ เอ ก็กลั่นกรองตัวบริษัทก่อนเข้าตลาด อันนี้ก็เป็นลักษณะของการกลั่นกรองตัวโปรเจกต์มากลั่นกรองตัว เอ่อ Asset เข้ามาเงี้ยค่ะ เอ่อ ต้องเรียนว่าตอนนี้เนี่ยจำนวนของคนที่เขาเรียกว่า ไอ ซี โอ Portal เนาะ ซึ่งคล้ายๆ เอฟ เอ ในฟากหลักทรัพย์เนี่ยมีจำนวนน้อยรายนะคะ
อ้อ
แล้วแขนขาก็อาจจะไม่เท่าพวก traditional broker ทั้งหลายอะไรเงี้ย พวกบล.พวก
อาใช่
ใครต่างๆเนี่ยเขามีฐานลูกค้าเขาเยอะไปหมดเลย แต่ Portal เนี่ย
อืม
ฐานลูกค้าน้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยสำนักงานพยายามดำเนินการก็คือว่าทำให้ฝั่ง
อืม
traditional คือฝั่งโลกเก่าเนี่ยฝั่งที่เป็นหลักทรัพย์เนี่ยมาช่วยขายแล้วก็ช่วยทำเขาเรียกว่า
อ๋อ
due diligence ให้กับ เอ่อ โปรเจกต์ของ ไอ ซี โอ ด้วยนะคะ อย่างเช่น เอ่อ ช่วยกับ เอา เอาทาง ทางโบรกเกอร์เนี่ย ทางบล.เนี่ยอาจจะมาช่วยทำเหมือนเป็น portal ทำ due diligence ให้กับโครงการได้ แล้วก็มีแขนขาอยู่แล้ว มีฐานลูกค้าอยู่แล้ว ก็ช่วยขายได้ อันนี้ก็เป็นกลไกที่สำนักงานพยายาม support ให้ ให้ เอ่อ ecosystem หรือว่าระบบนิเวศของ investment token เนี่ย
อืม
มันกว้างขวางขึ้นแล้วก็ไปได้ไกลขึ้นค่ะ
อืม คล้าย ๆ กับว่าให้ผู้เล่นที่รู้งานอยู่แล้วมาสานต่อเลย
ใช่
จะได้ไม่ต้องปรับตัวอะไรกันเยอะ ใช่ไหมครับ มาช่วยขยายตลาดต่อเลย ก็ อ่าเป็นแนวทางที่ดี
ค่ะ
ถ้า เอ่อ อย่างงี้ถ้าท่านผู้ฟังกำลังฟังอยู่เนี่ย เขากำลังคิดถึงเรื่องของ เขาเป็นตัวเล็ก ๆ เนาะ เอส เอ็ม อี เป็น Medium size เป็น Small size เนี่ย ไอ้การระดมทุนแบบนี้จะเหมาะกับเขาไหมครับ?
เหมาะเลยค่ะ
อืม
จริงๆเราทำมาเพื่อ เอส เอ็ม อี Startup เลยนะคะ สำหรับ อ่า
อืม
ลักษณะ เอ่อ โครงการแบบนี้นะคะ ก็อย่างที่เรียนน่ะ มันเป็น Project Base อะ เราอาจจะไม่ต้องไปสนใจว่าบริษัทของเราเนี่ย เอ่อ กำไรขาดทุนอะไรยังไงนะคะ
อืม
เอ่อ ผลประกอบการเป็นยังไง แต่เรามีโปรเจกต์อันนึงที่มาขายอย่างยกตัวอย่างอย่างโครงการที่สำเร็จไปแล้วอย่างเงี้ยเหมือนกับ อ่า ออกหนังมาเรื่องนึง ถ้าเกิดหนังมีคนไปดูที่โรงหนังจำนวนมาก เราก็จะได้ผลตอบแทนจากการที่คนเข้าโรงหนังอย่างนี้เป็นต้นนะคะ มันก็เป็นคอนเซ็ปต์ง่ายๆ ก็อยู่ที่ว่าเราจะไป bet ว่าหนังนั้นจะประสบความสำเร็จแค่ไหน โครงการนั้นจะสามารถทำกำไรได้แค่ไหนนะคะ ไม่ต้องไปสนใจตัวบริษัท
อืม
เพราะฉะนั้นการระดมทุนแบบนี้มันน่าจะง่ายมากเลยสำหรับตัว เอส เอ็ม อี Startup ถ้าเราโครงการอะไรที่น่าสนใจอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็สามารถที่จะระดมทุนได้ค่ะ
อืม อา น่าสนใจ เพื่อน ๆ ฟังไว้แล้วกันนะครับ เผื่อใครมีโครงการอะไรสนใจนะ เราอาจจะไม่ใช่คนใหญ่ ๆ ที่ต้องอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ ถึงจะมีการระดมทุนได้นะครับ การระดมทุนแบบนี้เป็นเน้นเรื่องของตัวเล็ก ๆ นะ ระดมทุนเงินอาจจะไม่ต้องเยอะมาก เป็น Project Base นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามมาก็ได้นะ เดี๋ยวไว้ผมประสานงานให้อีกทีหนึ่งนะ ถ้าเกิดมีความผิดพลาดตรงไหนหรือติดขัดตรงไหนนะฮะ อ่ะ ข้ามไปประเด็นที่สองนะฮะ เนื่องจากเวลาน้อยนะ เวลาที่ เอ่อ เป็นสิ่งที่ทุกคนอยากจะรู้นะ เรื่องของภาษีฮะ ภาษีสินทรัพย์ดิจิทัล ถามกันมาเยอะนะฮะ วันนี้เลยอยากจะถามท่านรองนะ จอมขวัญว่า อะ ยังไงดีนะ เพื่อนๆจะต้องปรับตัวยังไง เอ๊ย ย้อนหลังหรือเปล่า หรือว่าต้องเทรดกันตรงไหนนะฮะ อะ เชิญฮะ <chuckles>
อ่า ต้องเรียนอย่างนี้ค่ะ เอาถ้าเป็นคนออกก่อนเนาะ คน คนออกโทเค็นเนี่ย ภาษีเขาก็ waive ให้แล้ว ก็คือเงินที่ได้จากการขายโทเค็นเนี่ยไม่ถือว่าเป็น เอ่อ เงินได้ไม่ต้องเสียภาษี คือ คือ waive เรื่องของภาษีเงินได้ แล้วก็ waive พวก แวต ด้วยนะคะ ภาษีมูลค่าเพิ่ม
อืม
ส่วนฝั่งผู้ลงทุนเราไปลงใน investment token คือเดิมเนี่ย investment token มันอยู่ภายใต้พรกสินทรัพย์ดิจิทัลนะคะ ไม่ได้อยู่ภายใต้
ครับ
พรบหลักทรัพย์ เพราะฉะนั้นเนี่ยภาษีมันไม่เหมือนหลักทรัพย์ สำนักงานก.ล.ต.
อืม
พยายามที่จะไปประสานกับทางสรรพากรว่าอยากให้ภาษีของตัวโทเค็นตัวเนี้ยมันมีลักษณะคล้ายคลึงกับทางหลักทรัพย์มากที่สุดนะคะ ซึ่งล่าสุดก็
อืม
อ่า ตอนเนี้ยได้แล้ว effective แล้วก็คือว่า อ่า ผลประโยชน์เนี่ย สมมติเราไปลงทุนโปรเจกต์อะไร หรือไปลงทุนใน real estate back อะไรที่เขามีผลตอบแทนจ่ายกลับมาเนี่ย อ่า อันนี้เนี่ยสามารถที่จะเขาเรียกว่าหัก withholding tax ไปเลย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และเป็น final tax เลย ไม่ต้องไปรวมคำนวณภาษีเงินได้ปลายปีนะคะเขาก็จะหักเราไปเลยนะคะ
อาโอเค
อันนี้เป็นผลประโยชน์ อีกอันนึงค่ะ
ก็คือเป็นหลักทรัพย์ปกติเลย เป็นหลักทรัพย์ปกติเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะเหมือน เหมือน เหมือนเราลงหุ้นกู้นะคะ ก็คือเหมือนกับหัก
อืม
ไอ้ตัว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ withholding tax ไว้ แล้วก็ถือเป็น final tax ไปเลย
อืม
นะคะ
Final Tax
สำหรับผลประโยชน์ที่ได้รับนะคะ ส่วนตัว cap gain สมมุตินะคนกำลังคิดว่า
อืม
เอ๊ะ แล้วถ้าไปซื้อๆขายๆตัว investment token เนี่ย เอ่อ แล้วภาษีจะเป็นยังไงนะคะ
อืม
ต้องเรียนว่าสมมุติเราได้กำไรจาก investment token อย่างเงี้ย อันนี้สามารถที่จะไปหักกลบกับตัวสินทรัพย์ดิจิทัลอื่นที่เราขาดทุนในปีนั้น แล้วก็ อ่า นำไปรวมคำนวณภาษีเงินได้ปลายปีได้ ก็คือเอาไปหักผลขาดทุนได้ อันนี้ต้องสำหรับทำใน
อืม
exchange นะคะ สำหรับทำในศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลนะคะ
ที่ได้รับการรับรองจาก ก.ล. ต.
ที่ได้รับ
ใช่ไหม
อ่า ใบอนุญาตนะคะ
อืม
แล้วก็ส่วนตัว
อืม
แวต นะคะ ก็จะได้รับการยกเว้นนะคะ กรณีที่เป็นการโอนสินทรัพย์ดิจิทัลที่ทำผ่านพวกผู้ประกอบธุรกิจภายใต้การกำกับดูแล อย่างเช่น อ่า ศูนย์ซื้อขายนะคะ ตัวนายหน้า แล้วก็ค้าก็คือ exchange broker dealer นั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะได้
อืม ๆ
จะได้ อ่า tax สิ่งที่เรียนไป แต่อีกอันนึงที่เป็นประเด็นคือเรื่องของ utility token นะคะซึ่งอันนี้ก็มีหลายคนถามเข้ามา
อา
เพราะว่าเหมือนเรา จริงๆมันเหมือนคูปองเนาะ utility token นี่มันคือเป็นโทเค็นที่ อ่า จะต่างจาก investment token เมื่อสักครู่เป็นโทเค็นที่เอาไป เอาโทเค็นไปแลกสินค้าบริการได้เลย
อืม
เป็นคูปอง
เหมือนเป็นแต้มอะเนาะ เป็นแต้มเป็นคูปอง
อาใช่ๆ ๆ เหมือน voucher โรงแรม อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่ง
อืม <unintelligible> อือ
ถ้าเป็น voucher โรงแรมเนี่ยมัน แล้วมันเสียภาษีรอบ อ่า รอบเดียวใช่ไหมคะ ตอนที่เราซื้อ voucher อย่างเงี้ย อ่า
ใช่
แต่ตอนไปโรงแรมไม่ต้องเสียแล้ว คือต้องเสีย หนึ่ง ครั้ง เอางี้ดีกว่านะคะ แต่ว่าตรงเป็น token เนี่ยยังเสียซ้ำซ้อนอยู่ อันนี้สำนักงานก็กำลังอยู่ระหว่าง
อืม
อ่า หารือกับทางสรรพากร ซึ่งตอนนี้ก็มีความคืบหน้าไปมากแล้วนะคะ เห็นไปในทางเดียวกันแล้ว
อืม
ก็เดี๋ยวรอวิ การแก้ไขอีกนิดหนึ่งค่ะ
<chuckles> เดี๋ยว เดี๋ยวถ้ามีอัปเดตยังไงก็จะเชิญท่านรองมาพูดคุยให้ฟังอีกทีหนึ่งแล้วกันนะ
ได้
เรื่องของ Utility Token ไม่งั้นเดี๋ยว Adoption มันไม่เกิดนะ ก็ไม่มีคนเอาไปใช้สักที เพราะว่ามันเสียภาษีซ้ำซ้อนนะครับ เรื่องระยะเวลาล่ะครับ เริ่ม
เริ่มแล้ว
เริ่มคิด
เริ่มจริงๆเริ่มแต่ปีที่แล้วแล้วเนาะ แต่ว่าเขาให้ย้อนหลังได้
อืม
แต่ตอนนี้เขา effective แล้วค่ะ ถ้ามันมีขายตอนนี้ก็
อา ครับ
apply ได้เลยค่ะ หมายถึงตัว investment token ค่ะ
อืม อืม แล้วก็เรื่องของการคำนวณภาษีเมื่อกี้ท่านรองย้ำชัดแล้วนะครับเพื่อนๆก็เรื่องของ เอ่อ ถ้าคุณได้กำไรมาก็เอาไปหักกลบกับตัวที่คุณติดดอย <chuckles> หรือตัวที่คุณขาดทุนอยู่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวลองคำนวณกันดูอีกทีหนึ่งนะสิ้นปี อ่า ไป ไปดูประเด็นต่อมาแล้วกันนะ มันมีหลายประเด็นอีกสองประเด็นก่อนที่จะจบรายการ เพราะว่าเวลาน้อยนะฮะ เอ่อ เรื่องของกฎเกณฑ์ต่างๆ ผมได้ยินว่าเรื่องโฆษณาเป็นยังไงบ้างฮะ เริ่ม โฆษณาได้บ้างไหม บางคนก็เริ่มพูด
จริงๆต้องอย่างนี้ค่ะ เรื่องเกณฑ์โฆษณาจริงๆเรามีเกณฑ์โฆษณาอยู่แล้วเนาะ อ่า มา
อืม
นานแล้ว แต่เราก็มีปรับปรุงให้มัน practical มากขึ้นนะคะ ก็เอาเอาจริงๆเนี่ย
อืม
ตอนนี้หลักๆของเกณฑ์โฆษณาเนี่ยก็ เอ่อ เราไม่ให้โฆษณาคริป คริปโตใน ในที่ public เรียกว่าเป็นแบบเหมือนกับ เอ่อ แปะอยู่ในที่ที่คนเห็นแบบทั่วไปอย่างเงี้ยไม่ได้ อาจจะโฆษณาได้เฉพาะในช่องทางของผู้ประกอบธุรกิจเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นโทเค็นเนี่ยไม่เป็นไร โฆษณาใน ในที่ระโหฐานในสาธารณะได้นะคะ จริงหลักๆที่เราแก้เนี่ยมันเป็นการแก้เพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ตรงกันมากขึ้นมากกว่านะคะ กับทางผู้ประกอบธุรกิจนะคะ แต่หลักใหญ่ใจความก็คือจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของ responsible advertising and promotion ก็คือการ โฆษณาอย่างมีความรับผิดชอบ การมีการส่งเสริมการขายอย่างมีความรับผิดชอบ อย่างเช่น ถ้าจะแถมจะอะไรกันเนี่ยมันก็ไม่ควรที่จะ เยอะจนเกินไปอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
อืม
เพื่อให้ผู้ลงทุนเนี่ยเวลาเขาลงทุนหรือว่าตัดสินใจลงทุนเนี่ยเขาไม่ได้เป็นการเร่งรัดให้เขาตัดสินใจนะคะ อันนี้ก็เป็นหลักใหญ่ของ ของเรื่องของโฆษณาที่ออกไป แต่จริงๆมีหลายเกณฑ์เนาะที่เราออกไปคือต้องเรียนว่าทางกกลตเนี่ยเราเน้นสองอย่างเลยทั้งกำกับและพัฒนา ฟังในเรื่องกฎเกณฑ์ตรงนี้อาจจะเป็นเรื่องของการกำกับนิดนึงหลักคืออยากให้ผู้ประกอบธุรกิจประกอบธุรกิจอย่างมีความรับผิดชอบก็จะมีหลายๆเรื่องที่ช่วงนี้ออกไปนะคะมีเรื่อง ช่วงปีที่แล้วจะมีเรื่องของ governance พวกเรื่องระบบควบคุมอะไรต่างๆนะการกำกับดูแลต่างๆเรื่องของเกณฑ์การลงฐานะการเงินนะคะหรือว่า เรื่องของการทำความรู้จักลูกค้านะคะการให้คำแนะนำที่เหมาะสมอย่างนี้เป็นต้นนะคะนี่ก็จะเป็นเกณฑ์ที่เราออกมาเพื่อที่จะกำกับดูแลตัวผู้ประกอบธุรกิจให้ให้แบบให้ให้บริการอย่างมีความรับผิดชอบค่ะ
อืม ๆ ก็ดูทิศทางน่าจะดีขึ้นนะฮะ แล้วก็ขออนุญาตนะ เรื่องสุดท้ายก็เป็นเรื่องที่เพื่อนๆอยากรู้ฮะ ก็เรื่องของเนื่องจากเราก็ก่อนหน้านี้ก็มีเคสหลายเคสเนาะ เรื่องของ Exchange ก็เอ่ยชื่อได้ก็น่าจะเป็น Zipmex ก่อนหน้านี้ก็มีปัญหาไป แล้วมีการตัดสินคดีไป นี้ แนวทางดีกว่านะฮะ ในพวก เพราะว่ากกลต.เนี่ยทำหน้าที่ในการกำกับดูแลเนาะ หลังจากนี้เนี่ยแนวทางการเขาเรียกว่าอะไร คุ้มครองแล้วกัน คุ้มครองผู้ลงทุนรายย่อยๆหลังจากนี้ กกลต.คิดว่าจะทำยังไงฮะ ให้มัน รัดกุมเพิ่มขึ้น หรือว่ามันมีนโยบายอย่างไรบ้าง
ค่ะ ต้องเรียนอย่างนี้ค่ะว่าสำนักงานเองก็มีเกณฑ์เนาะที่ออกมานะคะ ก็คือห้ามทางผู้ประกอบธุรกิจเนี่ยไปคล้ายๆกับ เราใช้คำว่า staking อะนะ ก็คือไปประกอบธุรกิจในลักษณะของการ ยืมหรือว่าให้ยืมนะคะ อันนี้ก็
อืม
คือห้ามเลยผู้ประกอบธุรกิจทำไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเคสในอดีตเนี่ยตอนนี้มันมันเกิดไม่ได้แล้วเพราะเราห้ามตรงนั้นไปแล้วนะคะ
อืม อือ ๆ
ก็จะเรียนว่าจริงๆมันมีอีกหลายอย่างเลยที่ที่เราออกมาเพื่อที่จะปกป้องผู้ลงทุนนะคะไม่ให้ไม่ให้เกิดกรณีแบบนี้อีกอย่างสำนักงานก็จะมีการกำกับดูแลแล้วก็มอนิเตอร์ตัวผู้ประกอบธุรกิจว่ามีการไปทำธุรกรรมอะไรบ้างนอกเหนือไปจากที่เราอนุญาตหรือเปล่านะคะซึ่งถ้าเกิดว่าออกไปข้างนอกที่มันไม่ใช่ที่ก.ล.ต.อนุญาตอันนี้ก็ผิดกฎเกณฑ์แน่นอนทำไม่ได้นะคะก็ต้องถูกดำเนินคดีไปอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะก็ก็เรียกว่าตอนนี้เราเราพยายามทำให้เกณฑ์มันรัดกุมมากขึ้นแล้วก็ทำให้เกิดเคสอะไรที่เอาเงินไปใช้ในทางที่ไม่ได้รับอนุญาตเนี่ยไม่เกิดขึ้นอีกค่ะ
อืม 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 ๆ โครงสร้างการจัดเก็บนี่ลง ก.ล.ต. ลงไปถึงขนาดนั้นไหมครับว่าต้องจัดเก็บในรูปแบบนี้เท่านั้น
ค่ะ ก็ ใช่คือเราต้องมั่นใจว่าไม่ได้มีการเอาเงินลูกค้าไปใช้ประโยชน์เนาะอ่านอกจากในเรื่องของการดำรงเงินกองทุนการเอาสินทรัพย์ดิจิทัลไปฝากไว้ที่ตัว
อืม
Custodian หรือผู้รับฝากแล้วเนี่ยทางสำนักงานก.ล.ต.ก็มีการมอนิเตอร์ทรัพย์สินลูกค้าด้วยเพราะว่าทางผู้ประกอบธุรกิจเนี่ยก็จะมีการส่งรายงานมาให้ทางสำนักงานจริง transaction นี่ส่งกันรายวันเลยนะคะซึ่งตรงข้อมูลตรงนี้ก็ทำให้สำนักงานสามารถมอนิเตอร์ได้ว่าทรัพย์สินลูกค้าตอนนี้เป็นยังไงอยู่ที่ไหนนะคะแล้วก็ไปถูกไปใช้อะไรที่มันไม่เหมาะสมหรือไม่ยังไงค่ะ
อืม อืม ๆ โอเคนะครับ กับอีกประเด็นสุดท้ายเรื่องของหลอกลวงการลงทุนนะครับ มันยังมีอยู่ไหม เรื่องของประเด็นเรื่องของ เอ่อ เชิญชวนลงทุนแล้วไปหลอกเขาเนี่ย
ต้อง ว่ามี
สแกม
มีตลอดเลยค่ะ ดร.บิ๊กอันนี้ต้องฝากเลยเนาะเพราะว่าคนได้รับผลกระทบกันเยอะนะคะแล้วก็จริงๆเนี่ยอยากจะเตือนทางท่านท่านประชาชนทั้งหลายเลยทั้งผู้ลงทุนด้วยนะคะว่าสำนักงานก็มีแคมเปญเนาะห้าเวอร์อย่าเผลอลงทุนคืออะไรที่แบบอยู่ดีๆมาบอกผลตอบแทนสูงแบบสูงเวอร์แบบมันไม่น่าจะเป็นไปได้อย่างเงี้ยค่ะมันไม่ใช่แล้วต้องมิจฉาชีพแน่นอนหรือว่าไวเวอร์ก็คือเหมือนกับผลตอบแทนเนี่ยที่จะได้เนี่ยเดี๋ยวอีกสองวันได้เดี๋ยวอีกอาทิตย์นึงได้อะไรเงี้ยไม่ใช่แล้วนะคะหรือว่าอย่างชัวร์เวอร์คือการันตีผลตอบแทนเลยว่าได้แน่นอนไม่มีทางนะคะอะไรที่มันความเสี่ยงสูงเนี่ยไอ้ผลตอบแทนสูงมันต้องความเสี่ยงสูงเสมอเสมอนะคะจะมาบอกว่าการันตีผลตอบแทนได้สูงๆเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะคะหรืออย่างเร่งเวอร์ก็คือเหมือนเร่งให้เราตัดสินใจต้องตอนนี้เท่านั้นต้องเดี๋ยวนี้เท่านั้นต้องโอนเดี๋ยวนี้เท่านั้นอย่างเงี้ยเนี่ยไม่ไม่ใช่แล้วนะคะนี่มิจฉาชีพแน่นอนแล้วก็สุดท้ายคือลอยเวอร์คือเลื่อนลอยคือเหมือนไปอ้างผู้มีชื่อเสียงนะจริงอ้างสำนักงานก.ล.ต.ก็มีนะคะอ้างบริษัทจดทะเบียนอ้างนู่นอ้างนี่อย่างเงี้ยค่ะให้ดูน่าเชื่อถืออันนี้ก็ให้ให้เช็คสอบก่อนนะคะโดยโทรมาที่เบอร์หนึ่งสองศูนย์เจ็ดกดสองสองนะคะรวมไปถึงเช็คที่เว็บไซต์ก.ล.ต.ได้หรือว่า
อืม อืม
Facebook ของก.ล.ต.ก็ได้ก็จะมีพวก material ที่พูดเรื่องของหลอกลงทุนนะคะรวมไปถึงดูในตัวแอปพลิเคชันที่เรียกว่า เอส อี ซี Check First ถ้าเราสงสัยว่า ตัวผลิตภัณฑ์นี้หรือผู้ประกอบการรายนี้หรือคนคนนี้ใช่คนที่สำนักงานก.ล.ต.กำกับดูแลหรือว่าได้รับอนุญาตจากสำนักงานก.ล.ต.หรือเปล่าก็สามารถเข้าไปเช็คใน เอส อี ซี Check First ได้ค่ะ
อืม อ่ะ อันนี้เป็นประเด็นสำคัญเลยนะที่ เอ่อ ย้ำนักย้ำหนากี่ยุคกี่สมัยนะครับ ก็มันก็จะมาในคราบของจะเป็นแชร์ลูกโซ่ จะเป็นหลอกลวงการลงทุนอะไรก็ว่ากันไป แต่ว่าเทคโนโลยี เทคโนโลยีเปลี่ยนไปมันก็มาในรูปแบบที่เปลี่ยนไปนะ แต่สุดท้ายก็คอนเซปต์เดิมนะฮะ ก็คืออะไรที่มันเร็วๆเว่อร์ๆ แล้วก็ให้ผลตอบแทนเว่อร์ๆเนี่ย ก็มันไม่มีอยู่จริงหรอกนะครับ มันไม่มีเงินที่มันงอกออกมาอย่างรวดเร็วอะไรขนาดนั้นในเวลาอันสั้นๆนะฮะ ไงเพื่อนๆก็ดูแลกันหน่อยเป็นสิ่งที่เราเตือนกันอยู่ในช่องอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะ ก.ล.ต.เมื่อกี้ก็ ท่านรองก็ให้ ฮอตไลน์ไปแล้วนะครับ ถ้ามันมีปัญหาจริงๆ อยากจะรายงานเนี่ยก็เชิญนะฮะ รายงานได้ที่ ก.ล.ต.เดี๋ยวอาจจะมี อะไรจัดการให้อะไรเงี้ยครับ ถ้าติดปัญหาอะไรนะฮะ เอ่อ มีคำถามนิดนึงสุดท้ายนะ เพื่อนๆเขาถามมาเรื่องของมองยังไงนะ เห็นพูดถึง Real World Asset นะ การเอาหุ้นมา Tokenize เนี่ย มีไหมฮะ มี มีแนวทางนี้ไหมที่ ก.ล.ต.มองไว้
คือต้องเรียนอย่างนี้ค่ะในพรกสินทรัพย์ดิจิทัลนี่บอกว่าอะไรเป็นเอ่อหลักอะไรที่เป็นหลักทรัพย์จะไม่ใช่สินทรัพย์ดิจิทัลนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยอาจจะมองได้ว่าตัวตัวถ้าเกิดเอาไป
เนี่ย
tokenize ตัวหุ้นหรือว่า tokenize ตัวบอนด์หรือหุ้นกู้เนี่ยก็อาจจะอยู่ในฝั่งของตัวหลักทรัพย์นะคะซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นหุ้นกู้หรือเป็นหุ้นเนี่ยที่อยู่ภายใต้ฝั่งหลักทรัพย์เนี่ยสำนักงานก็พยายามที่จะทำให้มันเกิดระบบนิเวศของหลักทรัพย์อิเล็กทรอนิกส์นะคะซึ่งตอนนี้เรากำลังมีการแก้ตัวพรบหลักทรัพย์อยู่นะคะแล้วก็กำลังเตรียมเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานเพื่อรองรับในส่วนนี้อยู่แล้วก็เตรียมความพร้อมของผู้ประกอบธุรกิจด้วยอนาคตได้เห็นแน่นอนค่ะ
อืม อืม อ่า ก็เป็นหลักทรัพย์อิเล็กทรอนิกส์ไปนะ ก็จะ ก็คล้ายๆกันแหละนะ
ค่ะ
เป็น Tokenize ไป โอเค
ใช่ค่ะ
น่าจะประมาณนี้แหละครับ ก็ต้องขอบคุณท่านรองจอมขวัญมากนะ ที่วันนี้ <laughs> กรุณาให้โอกาสนะ แล้วก็มาอธิบายให้ประชาชนฟังนะ เดี๋ยวไว้ครั้งหน้าขออนุญาตเชิญมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้เพื่อนๆได้ฟังกันอีกทีหนึ่งหากมีอะไรอัปเดตอีกทีนะครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน
ค่ะ
ขอบคุณท่านรองมากนะครับ
ขอบพระคุณดร.บีขอบคุณผู้ชมทางบ้านด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ